คนวันเสาร์ก่อนอื่นรับคำทำนายให้พิมพ์คำว่าสำเร็จ ดวงรายสัปดาห์ของคนทั้ง 7 วันอาจารย์จะลงคลิปทุกวันจันทร์ ท่านใดอยากสนับสนุนช่องและเป็นกำลังใจให้อาจารย์สามารถส่งนะคะของขวัญด้านล่างตรงคอมเมนต์ได้เลยนะ หรือว่ากดดาวมาก็ได้ค่ะ กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะ คนวันเสาร์นะคะมีความยิ่งใหญ่มีบารมีมีอำนาจนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะเป็นเจ้านายตัวเองนะคะ คุณมีศักยภาพค่ะ รวมถึงใครบางคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับกฎหมาย ราชการรัฐวิสาหกิจ หรือว่าคุณทำงานเอกชน แต่ว่าต้องดีลกับทางราชการนะคะ ก็จะมีความสำเร็จรออยู่นะจะเห็นได้ชัดว่าช่วงนี้นะคะ คุณมีความเกี่ยวพันกับองค์พญาครุฑนะคะ และ อากงเฮ่งเจียนะคะ หรือว่าเราจะเรียกได้ว่ามีความเกี่ยวข้องกับถ้าเป็นของทางไทยเราก็จะเป็นหนุมานนะคะ ก็อาจจะเป็นเครื่องรางของขลัง หรือว่าคุณมีโอกาสได้ไปกราบเคารพบูชานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่มีรูปลักษณ์ ครึ่งคนครึ่งสัตว์อ่ะ นอกเหนือจากนี้จะเป็นพญานาคก็ได้นะคะ องค์พระพิฆเนศก็ได้แต่ตามหน้าไพ่เลยอ่ะที่เด่นๆที่ไปขอแล้วมีโอกาสที่จะได้หรือว่ามีบุญสัมพันธ์กันอ่ะก็คือองค์พญาครุฑนะคะอากงเฮงเจียนะหรือว่าหนุมานนะคะ ก็คือจะมีความคล่องตัวในเรื่องหน้าที่การงานจะโดดเด่นมาก มันก็จะสำเร็จราบรื่นแบบเหนือความคาดหมายนะคะทำให้เกินแรงกรรมเนาะ แล้วก็ในเรื่องของถ้าใครเขาติดหนี้เราอ่ะก็จะมาคืนนะคะ แม้ไม่ได้ทั้งหมดแต่ก็ได้บางส่วนนะลูกหนี้แบบเนี้ยนะคะ หรือว่าตัวคุณมีเงินไปใช้หนี้มีสภาพคล่องในเรื่องของการเงินค่ะนะ คนวันเสาร์เรื่องของความรักมันจะเป็นเรื่องที่ปวดหัวนะ แล้วมันก็จะมีดราม่าด้วย เป็นได้ทางคนวันเสาร์เองไปรักไปชอบคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือคนที่มี คือตัวของคนวันเสาร์เองเนี่ยนะ มีเจ้าของแล้วเผลอใจไปรักคนอื่น มันก็ได้นะ เราไปแอบรักคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือตัวเราเนี่ยแหละมีเจ้าของเขาอะโสด แต่เราอะ ดันไปชอบคนใหม่อีกคนหนึ่งงงไหม <laughs> มันจะเป็นหลักสอนนะคะ ซึ่งก็ เราเห็นโซ่เนาะปิดก่อนเดี๋ยวจะมีปัญหา อะไรก็ตามที่มันไม่ถูกต้อง ที่มัน นับผิดตั้งแต่ ใบแรกนะคะ เป็นโดมิโนมันก็จะล้มหมดเลย เพียงแต่ว่ามันประวิงเวลาหรือเปล่า แล้วก็คนน่ากลัวกับผีเนาะทีนี้ คำพูดของคนนะคะ บางทีมันสวยหรู การกระทำก็ดี แต่มันต้องดูนานๆนะคะ แล้วก็มีปัจจัยอื่นๆอีก อะไรที่มันใหม่ๆ ชั่วครั้งชั่วคราวนะ มันก็อาจจะเป็นความหลงนะคะ ต้องดูให้ดี ตีโจทย์ให้แตกนะคะ หรือว่าในเรื่องของหน้าที่การงานกัลยาณมิตร หรือคนที่ทำงานร่วมกันกับเรานะคะ อย่าดูแค่คำพูด แล้วเดี๋ยวนี้ก็อย่าดูแค่การกระทำด้วย ต้องดูยาวๆ แล้วก็มีบททดสอบด้วยนะคะ บางทีความไว้ใจเนี่ย เวลาไพ่ใบนี้ขึ้นคือความไว้ใจเนี่ย มันทำให้เสียเพื่อนมาเยอะแล้วนะคะ ไอ้คนที่ทำร้ายเราได้ก็มีแต่คนที่เราไว้ใจแหละ เพราะคนที่เราไม่ไว้ใจอ่ะเราจะไม่ปล่อยให้เขารู้เรื่องของเรา หรือปล่อยให้เขาเข้ามาในพื้นที่ของเรา อันนี้เตือนคนวันเสาร์ไว้ค่ะ